สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แพธามธารานะคะ จังหวัดอ่างทองจ้าพบกันอีกแล้วนะคะ กับยี่จ๋าพาม่วน Fishing นะคะ มาดูบรรยากาศของแพธามธารานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทางเข้าค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเจอครัวนะคะสำหรับทำอาหารเนาะนี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ที่นี่มีน้ำให้1แพ็คนะคะ พร้อมกับแช่แล้ว แล้วก็น้ำโค้กอีก3ขวดให้ฟรีๆเลยนะจ๊ะหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนแล้วก็แก้วมีดเครื่องครัวครบครันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูรอบๆแพเนาะมีลำโพงด้วยที่สำคัญสำหรับใครที่ชอบปาร์ตี้นี่คือสุดๆเลยแพนี้เหมาะมากนะคะ มีสระน้ำสำหรับเล่นน้ำแช่น้ำเย็นๆตกปลาชิลๆอะไรอย่างนี้เนาะต่อไปเราก็จะมาดูห้องนอนของเรานะคะ ที่นี่รับได้8 ถึง 10 คนนะคะ หลักๆคือ8คนค่ะ10อีก2คนก็จะเป็นเสริมเนาะก็จะเป็นเตียง2ชั้นค่ะ ข้างล่าง2ข้างบน2เป็น4 2เตียงก็เป็น8คนนะคะ ที่นี่แอร์เย็นฉ่ำพัดลมมี2ตัวเนาะแต่ว่าไม่มีทีวีให้นะคะ เด็กๆชอบมากเลยเตียง2ชั้น ก็มาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ห้องน้ำของเราเป็นยังไงไปดูกัน อันนี้ก็เป็นห้องน้ำมีฝักบัวค่ะ เป็นชักโครกนะคะ สะอาดมากห้องน้ำมีครีมอาบน้ำแล้วก็น้ำยาสระผมให้ด้วยเรียบร้อยพร้อม สิ่งล้างหน้า ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย ตอนนี้เป็นบันไดขึ้นบนดาดฟ้านะคะ ข้างบนสามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกระชังปลาใหญ่นะคะ ใหญ่อยู่นะคะ ให้แล้วก็สวิงให้ มีคุให้ถังให้ด้วยสำหรับที่นี่ อุปกรณ์ครบครันมาก อยู่น้ำไอ้คอนบ่ ไอ้คอน ปลาปิรันย่าบ่
ปิรันย่าอยู่ลึกแม่
เบ็ดตกลงไปเลยเหรอ ตกบ่
ตก
เกือบตกแล้ว หางซี่กี่ดี
ขวดทันตี
ขวา
โอ้ย
โอ้ย จ้อย บ่หลุด บ่หลุด หลุดแล้วบ่
โอ้
บอกว่าชินุคมคะ
ชินุเหรอคะ ชินุคม ชินุง้างเลยค่ะ เจอปลาตัวเมื่อกี้ใหญ่จัด เอายกขึ้น
ก็หาง
ครีมไปไหนอะ
โอ้
ใช้ครีมไหม
ตัก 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 อย่า มันสิหลุด
เอาใส่ละตักแม่ โอ้ ใหญ่อยู่ โอ้ย ตัก คนที่สงสัยเรื่องราคาบ้านพักนะคะ 2,400 บาทต่อ 1 คืนนะคะ เช็คอิน 14 นาฬิกานะคะ เช็คเอาท์เที่ยงของวันถัดไปจ้า โอนจอง 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทเป็นค่ามัดจำพร้อมเลยค่ะ ตอนที่เราเข้าพักเนาะ เราก็จะจ่าย 2,400 บาท ก็จะมีเงินที่เราโอนจองไปก่อนหน้านั้น 1,000 บาท พอเราเช็คเอาท์นะคะ ทางแพเขาก็จะโอนกลับคืนให้นะคะ ถ้าไม่มีของเสียหายใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ 1,000 บาท บรรยากาศยามค่ำคืนของเรานะคะ อากาศดีมากค่ะ มียุงนะคะ ถ้าคนที่จะไปเนาะ เตรียมยากันยุงไปด้วยจะดีมากค่ะ
งานแมงมัน งานเตะเบ็ดนี้ วันนี้ย่านเรื่อง
ตื่นเนาะ จม
อุ้ยบาดมือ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  นครนครเออ นี่โอ้นี่นี่
โอ้
เออสื่อสองสองคนเลยโอ้มันใจพวด
เออเอา โอ้ ร่ม โอ้เช้านี้ อ้าใหญ่จริง
นี่
วางตัวเจ้าของมาปล่อยเบ็ดลงไหม
เอาลงดีบังหน้า
อรุณสวัสดิ์ เช้านี้
อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่สดใส
จ้อง
บรรยากาศยามเช้า
กำลังล่อ เหยื่อปลอม
ตอนนี้ล่อปลาน้อย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวครับ ลงเลย
อ้าว ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า